ร่มธรรม ธรรมะที่จะทำให้คุณ ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา
และคุณยายยังสอนนะเวลาคนที่มาวัดเนี่ย คนที่มาวัดทั้งหมด เวลาจะให้เขาช่วยงานอะไรเนี่ย บอกอานิสงส์นะ มีหลักอยู่ทีเดียวว่า ให้เอาบุญ ให้คิดว่ามา สร้างบุญมาเอาบุญกำจัดกิเลส เราพรรณนาอานิสงส์ให้เขาว่าเขาทำแล้วเขาได้อะไร ถ้าเขาทำแล้วไม่ได้อะไรไม่มีใครอยากทำหรอก เพราะงั้นต้องบอกอานิสงส์ให้เขา แล้วก็ให้คิดเลยว่า สอนให้เขาคิดว่า เราจะเอาบุญกำจัดกิเลสอย่างบางคนยายชวนไปกวาดใบไม้ยายจะบอกว่าเอาไปกวาดกิเลสด้วยกันนะไปกวาดกิเลสกับยายนะ หรือจะล้างถ้วยล้างชามก็เอาไปล้างกิเลสกัน ไปล้างห้องน้ำหรือกระทั่งไป บางทีหนุ่มๆก็เอาไปช่วยกันลอกผักตบในคูในคลองนะเอาไปลอกกิเลสกันหรือบางทีไปบอกไปถอนกิเลสแต่จริงๆคือไปถอนตะปูแหละ ถอนตะปูที่เศษวัสดุก่อสร้างต่างๆเศษไม้ เพื่อให้ไม้เขาเอามาทำงานได้อีก นี่แหละทุกอย่างยายดึงเป็นเรื่องของการกำจัดกิเลสหมด และคุณยายจะสอนว่าแล้วคุณเวลาทำนะ ทำเนี่ยมันมีหลักอยู่ว่าคุณต้องทำให้มันเสร็จ หรือถ้ามันไม่เสร็จภายในวันนั้นแล้วก็ผูกใจไว้ว่าพรุ่งนี้เราหรืออาทิตย์หน้าเราจะกลับมาทำจนเสร็จ ไม่เสร็จไม่เลิก นี่แหละคุณยายพยายามเนี่ย ท่านเคยเล่าว่าสมัยหลวงปู่นะคนทำวิชาเก่งๆมีเยอะ แต่หลวงปู่เนี่ยกลับแต่งตั้งให้คุณยายเป็นหัวหน้าเวร แล้วก็ใช้ยายเป็นส่วนใหญ่ใช้ยายเรื่องค้นวิชา ค้นธรรมะค้นอะไรต่ออะไรสารพัดเพราะว่ายายไม่อิจฉาใคร ยายบอกเพราะยายไม่อิจฉาใคร ยายไม่เอาเรื่องเอาราวอะไรกับใครยายคิดว่ายายจะเอาใครจะเอาอะไรก็เอาไปเถอะยาย จะเอาแต่บุญเอาบารมีเอาวิชาธรรมกาย กลัววิชาจะไม่ทันเขา ถึงยายไม่เอาเรื่องเอาราวอะไรกับใคร แล้วก็ยายจะพยายามสอนตัวเองด้วยว่ายายก็ไม่รู้หนังสือกอข้อไม่กระดิกหูเพราะฉะนั้น ยายจะต้องขวนขวายมากๆ คุณยายจะสอนพวกอุบาสกในยุคนั้นสมัยนั้นนะว่า เวลาหลวงพ่อธรรมะใช้งานอะไรนะ ต้องลุยกันเต็มที่นะ ทำแล้วทำให้สำเร็จ ให้เราคิดดูมันงานของใคร มันเป็นงานพระศาสนา เป็นงานของธาตุของธรรม ไม่ใช่งานส่วนตัวของใคร ถ้าเราทำแล้วก็ได้บุญเราไม่ทำแล้วก็ไม่ได้บุญ แล้วคุณยายท่านจะสอนว่าอย่าไปคิดนะว่าขาดเราแล้วงานไม่เสร็จนะ เพราะต่อไปในอนาคตวัดพระธรรมกายไม่ขาดคนหรอกคนเยอะแยะไปหมด ยายบอกคนจะมาเยอะแยะไปหมดเพราะงั้นไม่ขาดคนหรอก คนเขาจะมาช่วยงานเยอะแยะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำเราก็ไม่ได้บุญ ที่สุดงานเขาเสร็จแต่ว่าเราไม่มีส่วนในความสำเร็จเลย เราก็จะมานั่งเสียใจ เวลาเราจะเตรียมงานบุญใหญ่เนี่ยหรือคุณยายเวลาจะใช้งานใครเนี่ยคุณยายท่านจะตามดู ตามตรวจตราอยู่ในที่แล้วเมื่อไหร่ถ้าสมมุติว่างานอันไหนมันจะมีภัยมา ท่านจะเตือนล่วงหน้าก่อนละ ท่านจะเตือนล่วงหน้าก่อน ว่า บางทีหลวงพ่อทัตตะท่านจะประชุมนำประชุมเตรียมงานบุญใหญ่ บางทีคุณยายก็เดินไปที่วงประชุม ระวังนะ ไอ้พวก สิงสิงทรงทรงน่ะพวกเลอะเทอะมันจะเข้ามาด้วยนะ พวกเราระวังตัวให้ดี จริงอย่างท่านว่านะวัน งานนั้นแหละมาจริงๆหลังงานบุญใหญ่ก็มีมานั่งสั่นอยู่หน้าศาลาจาตุตรงโคนต้นไม้นะโคนต้นประดู่ พวกเรา พอได้ยินได้ฟังเรื่องนี้จากคุณยายมาก่อนแล้วก็ต้องเตรียมละเตรียมรับมือกันแหละ นี่แหละคุณยายเมื่อเห็นภัยจะมาท่านจะ ช่วยกันบอกช่วยกันเตือนก่อน หรือบางครั้งท่านจะเตือนระวังนะเรื่องน้ำเรื่องไฟ ดูกันให้ดี นะพอท่านเตือนเสร็จท่านทักเรื่องอะไรล่ะมักจะเกิดแล้ว งานบางทีก็ไฟดับมั่ง น้ำประปาท่อแตกมั่ง เมื่อคุณยายเตือนขึ้นมาเราก็จะเตรียมการล่วงหน้าบางทีก็หาเจนเตรียมไว้ ในช่วงที่ท่านไม่ค่อยสบายบางทีช่วงนั้นบางช่วงอาตมาก็ได้รับบุญ สมัยนั้นยังไม่ได้บวชนะเป็นอุบาสกรับบุญ ขับรถท่าน พาไปหาหมอ ท่านมองสองข้างทางก็จะพิจารณาคน สาธุชนทั้งหลายคนทั้งหลาย ที่เดินไปมาในตามท้องถนนน่ะ แล้วท่านก็จะพูดสอนมา ชีวิตชาวโลกนะเหมือนนกเหมือนกา ตื่นเช้าขึ้นมา ล้างหน้าแปรงฟันกินข้าว รีบไปทำงานแย่งกันขึ้นรถไปทำงาน แย่งกันกินแย่งกันทำงาน ตอนเย็นก็ แย่งกันขึ้นรถกลับบ้าน ตกค่ำก็เข้านอน แล้วก็หมดไปวันหนึ่ง ชีวิตก็หมดไปวันหนึ่งวันหนึ่งถ้าเกิดไม่มีถ้าสอนตัวเองไม่ได้ที่จะสร้างความดี หรือไม่มีผู้รู้มาสอน มันก็หมดไปทั้งชาติไม่ได้อะไร แล้วท่านก็จะสรุปพวกเราโชคดีนะ มีหลวงพ่อคอยสอน มียายคอยสอน เราเองจะได้ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต ชาวโลกนะคุณยายท่านบอกชาวโลกเนี่ยชีวิตของเขาเนี่ย เดินทางไปในทางโลกอย่างไม่รู้สเปะสปะไปเดินไปงั้นนะ เขาไม่รู้ว่าเดินอยู่ ไต่ขอบนรกอยู่นะท่านใช้คำว่าไต่ขอบนรกอยู่เลย พลาดจากศีลห้าข้อหนึ่งข้อใดลงนรกทุกข้อเลย เพราะฉะนั้น เราเมื่อมีครูบาอาจารย์ที่ดีแล้ว เราต้องพยายาม ยึดคำสอนของครูบาอาจารย์แล้วก็ฝึกตัวเอง เอาตัวเองให้พ้นจากภัย พ้นจากภัยในอบายภูมิทั้งหลาย คุณยายท่านจะมองสิ่งรอบข้างมาเพื่อการสอนลูกหลาน มีอยู่วันหนึ่ง อาตมาก็ตอนนั้นยังไม่บวชนะเป็นอุบาสก ก็ ตอนเช้าก็คอย ถือถาดที่เป็นโตไปถวายหลวงพ่อ ท่านก็ฉันอยู่ที่กุฏิคุณยายแหละ เมื่อฉันเสร็จท่านทำภัตกิจเสร็จท่านก็นั่งคุยคุณยายสักพักหนึ่ง บางทีอาตมาก็ยังตอนนั้นก็ยังช่วยซักจีวรอะไร บางทีคุณยาย หลวงพ่อท่านคุยกับคุณยาย คุณยาย ใคร มาอยู่ใกล้ยาย ยายก็ชวนเขาประพฤติพรหมจรรย์หมดเลย ชวนเขาสร้างบุญสร้างความดี คุณยายหลวงพ่อก็เหลียวไปดูต้นมะม่วงนะ ยายปลูกมะม่วงไว้เยอะแยะนะเนี่ย ต้นก็ใหญ่ใหญ่ มะม่วงยาย เขียวชอุ่มพุ่มสวัย มีแต่ใบไม่มีลูกสงสัยมะม่วงยายประพฤติพรหมจรรย์ไปด้วยมั้ง คุณยายนั่งอมยิ้มนะ มะม่วงยายมันคงเพลินไปก่อน กับพวกอุบาสกเขา แล้วคุณยายแล้วหลวงพ่อท่านก็ไปทำภารกิจท่าน คุณยายก็เดินมาหาอาตมา ท่านก็บอกเฮ้ยหมู เรียกอาตมานะหลวงพ่อท่านว่ามะม่วงประพฤติพรหมจรรย์ อาตมาบอกยายว่าอ้าวก็ยายตอนแรกๆยายก็บอกว่าปลูกเอาร่มเงาไงเขาก็ให้ร่มเงาสมใจนึกแล้ว เขียวครึ้มและใบใหญ่ ลูกไม่มีเลย ตกตอนบ่ายท่านก็ถามอาตมาว่า ปกติมะม่วงปลูกกี่ปีมันจะออกลูก บอก โอ้ถ้าปลูกด้วยเม็ดนะ เขาสมัยนู้นนะ 6-7 ปีเขาก็ออกลูกกันนะ5 ปี 6 ปีออกลูกกันแล้วล่ะ คุณยายบอกมะม่วงเรานี่มันก่อน8-9 ปี10 ปีซะละมั้งเนี่ย
ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวยายจัดการเอง
ครับ
ตอนบ่ายตกบ่าย ยายเดิน คุณยายก็ไปหยิบไอ้ไม้ไผ่ที่เขาตัดไว้ค้ำต้นไม้
ครับ
เขายังไม่ได้ไปค้ำนะกองกองอยู่ก็หยิบไม้มา ไปเดินเคาะตามต้นมะม่วง ต้นหนึ่งก็เคาะ3 ที มะม่วงมะม่วง ออกลูกนะออกลูก ยายจะเอาลูกมะม่วงไปเลี้ยงพระ
เออ
เดินเคาะไปหมดเลยทุกต้นเลยสมัยก่อน
ครับ
อาตมาก็เห็นบอกยายเคาะต้นใหญ่ๆนะต้นเล็กๆอย่าไปเคาะมัน
ครับ
ยายบอกรู้แล้วนะ สมัยก่อน เมื่อปี 2525 ต่อ 26 เราสร้างอาคารสังฆกรรมใหม่ รอบๆอาคารเจ้าภาพเขาก็มาเชียร์ปลูกมะม่วงเยอะแยะเลย ปลูกเยอะแยะ นู่นนะพอปี 2930 ถึงนั้นยังไม่ออกลูกเลย ปลูกเขียวครึ้มไปหมด คือสมัยก่อนนะของเราเนี่ย หลวงพ่อท่านมีนโยบาย ท่านไม่อยากปลูกไอ้มะม่วงไอ้ไม่ใช่ไม้ผลน่ะ ไม่ค่อยอยากปลูกไม้ผล เพราะว่า กลัว เด็กๆอ่ะลูกญาติโยมซนๆน่ะ ถึงเวลามาปีนต้นไม้เก็บไม้ผลเก็บอะไรต่ออะไร เดี๋ยวมันจะมีบาปติดตัว ท่านก็เลยเอาปลูกเอาไม้ร่มเงาแล้วกัน พอดีญาติโยมเข้ามาเชียร์ มะม่วงพันโน้นมะม่วงพันนี้เลยเอาโยมเขาเป็นเจ้าภาพสร้างอาคารเอาก็เอา ก็เลยปลูกเยอะสมัยโน้น แต่ไม่มีลูกเลย ปีนั้นแปลกนะอาตมาก็คิด
อ่า
ก็โอ้โหยายเดินเคาะเกือบทุกวันนะ
ครับ
สะกิดสะกิด ได้เวลาแล้ว ทำหน้าที่สักที มันจะสายแล้วนะ
ครับ
จะ10 ปีแล้วไม่ออกลูก เดินไปทุกต้นสะกิดสะกิดปีนั้นมะม่วง ออกดอกเยอะหรือออกลูกเต็มไปหมด
สาธุ
ลูกออกมาเล็กๆเลย หลวงพ่อถามยาย มะม่วงอะไรอ่ะ ถามแต่ตู้ลูกมันเท่าปลายนิ้วก้อยอ่ะ
ครับ
ยายก็นิ่งๆไปสักพัก มะม่วงทิพย์หลวงพ่อ
นี่ มนุษย์ทิพย์
สักพักอาตมาก็ พอหลวงพ่อเดินลงไปจากกุฏิแล้ว ก็จะบอกยาย มะม่วงปกติมันต้องเห็นลูกก่อนนะลูกมันต้องโตพอสมควรถึงจะบอกได้นะมันพันธุ์อะไรอ่ะ
อืม
น่ามะม่วงทิพย์ไปแล้วกัน แต่มาก็นึกในใจ พันธุ์ใหม่พันธุ์ใหม่
ครับ
แล้วพอมันแก่ มันเป็น นั่นน่ะพันธุ์เจ้าคุณทิพย์อ่ะ
อืมอ๋อ
โอ้ตรงเลยนะ
เออ
เยอะเลย
โอ้
ยายเอามะม่วงมาเลี้ยงพระเหลือจากเลี้ยงพระเอาใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุง เอาไปแจกโยมใครมาวัดใครมายุคนั้นสมัยท่าน เอาไปแจกหมดบางที ชุดที่ก็ออกไปบอกบุญยายยังฝากไปเลยเอาไปฝากโยมคนนั้นคนนั้นคนนั้นชื่อนั้นนะเอาไปบอกมะม่วงของยายยายฝากมาให้ทาน
อืม
ไม่ใช่ คือเอาไปแจกกันทานด้วยยายบอกเอาไปแจกก็เถอะเดี๋ยวมันเยอะเกินไป ตอนนี้มันเยอะเกินไปแล้ว มีปัญหาในการเก็บรักษา
ครับ
เลยแจกให้ญาติโยมก็ช่วยกันทาน
ครับ
เดี๋ยวเขาจะได้ วันหลังเข้ามาให้มาทำบุญอีก
อืม
นี่แหละมะม่วง คือต้องถูกสะกิดนิดนึงนะ ถึงจะปฏิบัติหน้าที่
ครับ
เพราะงั้นพวกเรานะในอาคาร100 ปีคุณยายเนี่ยคุณยายบอกเขาเริ่มกันแล้วนะ อย่าเหมือนมะม่วงที่มันประพฤติพรหมจรรย์อยู่
ครับ
สะกิดแล้ว
ครับ
คุณยายท่านจะสอนอุบาสกสมัยนั้นนะ บางทีนั่งทานข้าวบอกนี่ยายสอนพวกเรา ยายหวังดีนะ มาเป็นห่วงพวกเราแหละ ลำพังยายเอาตัวของยายรอดอยู่แล้ว ไม่พวกเรานี่แหละ ความรู้ท่วมหัวตัวไม่รอด อย่าไปนึกว่าวิชาความรู้ที่เราเรียนมาทางโลกมันจะช่วยเราได้นะมันช่วยไม่ได้หรอก เรียนเสร็จตายก็ลืมหมด
อืม
แต่วิชาทางธรรมน่ะวิชาของพระพุทธเจ้า เรียนแล้วมันไม่ลืมหรอก ไปชาติหน้ามันต่อกันติดนะ
อืม
เป็นความรู้ที่ติดข้ามภพข้ามชาติ และพวกเราเนี่ย ถ้าได้ไปเห็นบุญ เห็นผลของบุญ เหมือนอย่างที่ยายเห็นนะ เราจะเสียดายโอกาสเลยเอ๊ะตอนนั้นทำไมเราไม่ทำให้มันเต็มที่นะ ปล่อยให้เวลามันผ่านไป รู้งี้รู้งี้
อืม
<laughs> อย่างที่หลวงพ่อว่ารู้งี้รู้งี้เราทำให้เต็มที่นะแต่มันผ่านไปแล้วผ่านไปก็ผ่านไปแล้ว เพราะงั้น ท่านก็บอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่หลวงพ่อท่าน มีบุญใหญ่ๆออกมาเนี่ย ท่านก็เป็นเนื้อนาบุญอันประเสริฐทีเดียว ยุคนี้สมัยนี้คุณยายท่านจะบอกว่า โอ้ย ยายก็เข้าที่หามาเยอะแล้ว เชื่อยายเถอะ เยี่ยมที่สุดแล้ว หลวงพ่อธรรมชโยเนี่ย
อืม
<laughs> นี่คุณยายท่านบอก
สา
เพราะงั้นคุณยายเองท่านก็ยังทำบุญ
ธุ
ท่านบอก ยายเองยายก็ต้องทำบุญ เพื่อว่าท่านจะเอามหาทานบารมีนี้ติดไปในภพเบื้องหน้า และบุญใหญ่ๆอย่างนี้ไม่ใช่หาได้ง่ายๆ เราเอง หลวงพ่อมีดำริจะสร้างอาคารที่จะเผยแพร่วิชาธรรมกายไปทั่วโลก มันใช้ประโยชน์มหาศาลจริงๆแต่ว่าถ้างานนี้เสร็จโดยไม่มีเรานี่มันน่าเสียดาย
อืม
หรือเสร็จโดยที่เราทำนิดๆหน่อยๆมันก็น่าเสียดาย เราเองต้องทำให้เต็มที่ เหมือนคุณยาย ยายบอกยายทำอะไรยายทำสุดฤทธิ์สุดเดช ยายทำอย่างสุดฤทธิ์สุดเดชเพราะงั้นเวลาสมบัติเกิดขึ้นกับยายก็จะเกิดเยอะ ไปในภพเบื้องหน้ายายเห็น ผลบุญของยายแล้ว สมยายจะมีสมบัติเวลายายจะใช้ใครทำงาน ใช้ใครสร้างกุศล เอาใครอยากได้สมบัติมาเอาไป
อืม
เอาไปให้สมอยากเลยยายจะให้เขาสมอยากเลยให้จน เขาบ่นไม่เอาแล้วยายยายจะให้ทำอะไรก็ทำเถอะจะทำให้ทั้งหมดเลยยายเอาสมบัติมาให้ไอ้ที่มีอยู่มันจะล้มมาทับตายแล้ว นี่คุณยายเล่าให้ฟังจริงๆนะ บอก ก็จะชวนเขาสร้างความดีแหละไม่ใช่อะไรไอ้ที่ใช้เขาทำงานสร้างความดี เพราะงั้นชาตินี้มันไม่อีกกี่ปีมันก็ละสังขารละโลกกันไปแล้ว เราอดทนสร้างบุญสร้างความดีบุญมันก็ของเรา มันไม่ได้ไปไหนหรอกของเราไปรอท่าอยู่ที่วิมานแล้ว ทุกๆคนน่ะถึงเวลา สร้างบุญสร้างความดีด้วยกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนมันก็ไปเกิดด้วยกันแหละ พอไปเกิดด้วยกันน่ะ แต่มันรวยไม่เท่ากันนะตอนยายเคยบอกมันรวยไม่เท่ากันหรอก มันอยู่ที่ตอนเป็นมนุษย์เนี่ยเวลาทำบุญเนี่ยเขาเต็มที่ไม่เต็มที่เท่ากันน่ะ บางคนทำเต็มที่เขาก็ได้บุญเยอะ ได้บุญอย่างมหาศาลทีเดียว แต่ใครถ้าทำบ้าง นิดหน่อยๆก็ได้ไปนิดหน่อยๆ เพราะงั้นเราจะอย่างที่หลวงพ่อธรรมชโยสอนว่าเราจะปรับผังแห่งชีวิตของเราเราก็ทำตอนเราเป็นมนุษย์ พอเราละสังขารไปแล้วมันหมดสิทธิ์แล้วหมดโอกาสแล้ว เราเหลือเวลาอีก14 วันนะเนี่ย14 วันที่เราจะได้ทอดกฐินยาย ร่วมงานบุญใหญ่กับยาย เพราะงั้นเราก็ทำของเราให้เต็มที่ ให้เต็มความสามารถสุดฤทธิ์สุดเดชของเราเลย เราจะได้ไม่ต้องไป เสียดายเมื่อภายหลังว่าลุงนี้ลุงนี้เราทำให้ได้อย่างนั้นอย่างนั้นก็จะดีหรอก นี่แหละ นะ แล้วก็พยายามนึกถึงมะม่วงของยายให้ดีนะ ใครที่ได้เคยชิมมะม่วงยายสมัยนู้นน่ะ ในนี้ก็คงมีอยู่ไม่น้อยทีเดียว มะม่วง มันต้องถูกสะกิดนิดหน่อย ถึงจะออกลูกนะถึงจะทำหน้าที่สมบูรณ์
ครับ
ลูบๆนะยายไม่ถึงกับไปตีมันนะ เคาะเบาๆให้เขารู้ตัว ว่ามันได้เวลาแล้ว